สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มภูทรชาแนลครับ พบกันวันนี้กับเช้าวันที่ 7 เดือน 7 2564 ครับ ก็ กับสูตรคิดคำนวณหวยฮานอย 3 นอยนะครับ มีก็ฮานอยพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับ พบกันก็ไม่ให้การเสียเวลาเรามาสรุปของเมื่อวานด้วย วันที่ 6 กันก่อนครับ ว่าเป็นยังไงที่เชฟหนุ่มให้ไปนะครับ เมื่อวานนี้ ผลฮานอยที่ออกก็คือรอบพิเศษออก 6 9 7 กับ 95 แล้วก็ 8 6 8 กับ 59 แล้วก็ 0 7 2 กับ 31 นะครับ ของ หวยฮานอยเมื่อวานนี้เชฟหนุ่มให้ไปเมื่อวานนี้ครับ ตัวเด่นก็มี 2 มี 3 มี 9 นะครับ เมื่อวานนี้ 2 3 9 ผลที่ ออกก็คือเต็มๆนะครับ 95 อีกแล้วครับ 5 งวดติดนะครับ 95 ถ้าใครรูด 9 นี่ก็คือเต็มๆเมื่อวานครับ 95 เชฟหนุ่มให้มาถึง 95 96 มันออก 97 อีกครับเนี่ยครับ ถ้าใครรูด 9 เมื่อวานเนี่ยคือ เต็มๆนะครับ แล้วก็มาออกตัวกลับรอบ ปกติครับ 59 59 95 นะครับเนี่ยออกรอบนี้ด้วย แล้วก็มาออก31 กับ 72 รอบVIP ครับ 27 เข้าตัวกลับนะครับ 72 27 เข้าตัวกลับนะครับ แม้เมื่อวานนี้ 3 ถึงแค่ 30 ไม่งั้นเข้า 3 นอยเต็มเลยครับเมื่อวานเสียดายมาก แต่ถ้าใครรูดก็เข้านะครับเมื่อวาน ก็ยินดีกับ เพื่อนๆที่ เข้าด้วยนะครับ เชฟหนุ่มก็เป็นสูตรคิดคำนวณเป็นเพียงแค่แนวทางก็บอกทุกครั้งครับว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้เรามาตามต่อกันเลยครับ วันที่ 7 นะครับ มาดูกันเลยครับ ก็ยินดีกับ พี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับ เมื่อวานเต็มๆครับ 5 งวดติดนะครับ ใครถ้าเกิดใคร ติดตามมาก็จะรู้ดีนะครับ วันนี้เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็มาตามตัวเลขกันต่อเลยครับ วันนี้ที่เชฟหนุ่ม หวย ฮานอย วันนี้ ที่ 7 เดือน 7 ปี 64 นะครับ สูตร มัดรวม 3 หน่อยนะครับ เมื่อวานนี้ก็เต็มๆนะ ยินดีด้วยครับ วันนี้ที่คิดเชฟหนุ่มคิดคำนวณมาแล้วก็จะได้ 2 5 แล้วก็ 9 นะครับ จับคู่กันก็ได้เป็น 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 แล้วก็ 29 นะครับ 5ก็จะเป็น57 58 59อีกแล้วมาอีกแล้ว59 50 51แล้วก็52นะครับ ส่วน9ก็จะเป็น 91 92 93 94 95แล้วก็96นะครับเหมือนเดิมครับ มีแค่นี้นะครับถ้าใครชอบตัวไหนถ้าใครมั่นใจตัวไหนก็รูดเลยครับแต่เชฟหนุ่มมั่นใจวันนี้ว่าต้องมี2ใครอยากรูด2ก็รูดนะครับก็ เป็นเพียงแค่แนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทุก ตัวเลขมีเข้ามีหลุดครับทุกสูตรคำนวณครับถ้าเข้าก็ดีใจด้วยนะครับก็เชฟหนุ่มวันนี้ก็ให้ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวจะฟันให้ก็วันนี้ครับฟันให้สัก3ชุดนะครับก็จะเป็น24 24 94แล้วก็58นะครับ3ชุดครับใครชอบก็ลองติดตามดูครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เชฟหนุ่มภูธรด้วยนะครับสวัสดีครับผม